ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ เราจะเอาเจ้า Giorno นะทุกคนไป ขับเล่นกันนะทุกคนวันนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปขับเล่นนะทุกคน ผมก็ จะทำการไล่เม็ดใหม่นะทุกคน เพราะว่า คลิปที่แล้วเราได้ทำการใส่ท่อไปนะครับ ก็ ทำให้ มันโล่งขึ้นนะทุกคน ก็ คลิปนี้ผมก็จะ ลดเม็ดลงนิดนึงนะครับ โอเค ก็เราก็ทำการรื้อ ออกมาแล้วนะทุกคน ผมจะเอาหนักไว้ฝั่งซ้ายนะทุกคน เบาไว้ขวาสลับกันแบบนี้นะทุกคน โอเค ก็หลังจากรื้อมาก็ทำความสะอาด เหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็ ประกอบกลับเข้าไปนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ ประกอบกันเลยนะทุกคน ก็ mark ที่ใช้ก็เป็น mark ตรงนี้นะทุกคน คู่ชิด ตรงตัวอักษรนี้นะทุกคน แบบนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลย เวลาใส่ก็ตรง mark เช่นเคยนะทุกคน จุดนี้กับขีดที่เราตั้งไว้นะทุกคน โอเค ลุย หลังจากที่ประกอบเสร็จก็ ทำการลบโค้ดให้เรียบร้อยนะทุกคน เพราะว่า มันจะได้ไม่จำค่า ชดเชยที่ เราใช้งานมานะทุกคน โอเค เราทำการ ลบโค้ดแบบนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวก็ไปลองสตาร์ทกันดูเลย อยู่ประมาณนี้นะทุกคน จะติดมือหน่อยนะ ฝนก็ใกล้ตกนะทุกคนดู เดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันดูเลย ไป ขับรถเล่นกันนะทุกคน ก็ ใส่ท่อแล้วก็มีชามนะครับ มีอยู่3อย่างนะทุกคน ชามท่อกอง ก็เดี๋ยว เราไปดูกันเลยว่ามันจะขี่ดีขึ้นไหม โอเคนะทุกคน ก็แวะเติมลมสักครู่นะทุกคน เนื่องจากจอดนานยางแบน โอเคนะทุกคนเรียบร้อย เราก็จะไปลองดูเลยนะทุกคน ก็ ลมค่อนข้างแรงนะทุกคนตรงนี้ไม่รู้รถจะวิ่งไหม สัมผัสได้เลย ก็นั่งขับประมาณ114-15นะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองหมอบมิดๆดูเลย ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งอยู่เท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวรอรถไปก่อน โอเคลองเลย แม่งตัดว่ะทุกคน เดี๋ยวเราดูรอบกัน รอบไม่ขึ้นว่ะทุกคน เหมือนรถมันตัดแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ขับ117นะทุกคนโคตรไวเลย ก็เดี๋ยวเราจับใหม่นะทุกคน